ที่พาไปชมเอื้องสามสีอย่างชัดๆครับ ที่ชัดมาก ข้างในจะเป็นสีเหลือง สีม่วง สีขาวเห็นไหมชัดครับ ช่อนี้จะชัดมากในเรื่องของสี ม่วง เหลือง ขาวครับ ความชัดจะอยู่ที่ความสมบูรณ์ของ อากาศ นะ ถ้าร้อนอาจจะไม่ชัด ถ้าเย็น มันก็จะชัดขึ้น นี่ก่อนนะครับ จะเห็นความต่างกันในเรื่องของความเข้มของสี เรื่องสามสี นี่จะอยู่ ความสมบูรณ์ของดอก สีจะไม่ชัด เห็นชัดกับช่อเมื่อกี้ ความสมบูรณ์จะแตกต่างกัน ช่อจะยาว แต่สีจะไม่ชัด สีม่วงจะหายไป สีเหลืองสีขาวจะชัดกว่า จะเด่นกว่า มีความต่างครับ ปลูกยากครับเรื่องสามสี ยากมากกว่าที่จะออกดอก แล้วก็คือเป็นช่อยาว และออกสีนะเราไม่คาดเดาได้ว่ามันจะออกสี ให้เห็น ที่เด่นชัดไหม ซึ่งหากสมบูรณ์จริงนะสีของเอื้องสามสีจะเห็นชัดเด่น นะ ข้างนอกจะเป็นสีม่วง ข้างในสีเหลือง กลีบสีขาว แต่ช่ออาจจะสั้นหน่อย ถ้าเป็นช่อยาวนี่สวยมากครับ ช่อยาวความเข้มของสีที่อยู่ที่แสงนะครับ ถ้าอยู่ในที่ร่มแสง สีจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าอยู่ที่แดดสีจะชัดกว่า สังเกตจากสองช่อเมื่อกี้นะ นี่อยู่ในร่มครับ ดอกสวย แต่ได้แสงน้อย สีม่วงหายไปเลย สายน้ำผึ้ง